การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All เป็นกระแสโลกยุคใหม่ที่หลายประเทศชั้นนำทั่วโลกต่างก็ให้ความสำคัญและนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการพัฒนาประเทศที่สอดคล้องกับแนวทางสากลว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยเหตุนี้เราจึงมักพบเห็นอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่สามารถรองรับการใช้งานของคนได้ในทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยในการเข้าถึงตึกอาคารสถานที่และแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงระบบขนส่งมวลชนต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์ออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์ออสเตรียและประเทศเยอรมนีครับ เป็นเนินเขาใช่ไหมแต่ว่าที่น่าสนใจคือว่าเขาทำให้วีลแชร์มาได้นี่แหละ non step ไม่มีขั้นเลยนะวีลแชร์ก็เข็นมาเที่ยวมาชมเมืองก็ได้นี่ผมต้องขึ้นลิฟต์มา2ต่อนะนี่ลิฟต์นะนี่เมื่อกี้ขึ้นนี่มา นี่ก็เรียกว่าเป็นการออกแบบของสุดยอดปรมาจารย์ชาวโบฮีเมียนะที่ ดูดิออกแบบให้บุญได้ดูดิไม่น่าเชื่อเลยนะโอ้โหดูนี่ต้องบอกย้ำเลยว่าอยู่บนสุดของชั้นหอคอยโบราณอายุเป็นพันปีนะเนี่ย ดูมีลิฟต์ต่อยอดขึ้นมานะ อารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design หลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลเป็นการยกระดับการออกแบบบ้านเมืองเข้าสู่มาตรฐานสากลโดยมีอารยสถาปัตย์เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกต่อไปครับ